งานอนามัย โรงเรียนบ้านลานแหลมสรนุวัตรราษฎร์อุทิศ ขอนำเสนอ ออกกำลังกาย สบายชีวา สร้างสุขภาพที่ดี มีพลานามัยที่สมบูรณ์ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วน รวมถึงสถาบันทางการศึกษาที่ต้องมีการปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ โดยการปรับวิธีเรียน เปลี่ยนวิธีสอน การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยมีผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยครูขณะที่เด็กเรียนอยู่ที่บ้าน ทำให้เด็กต้องมีการปรับพฤติกรรมการเรียนและการใช้ชีวิต ซึ่งอาจส่งผลต่อสภาวะด้านต่างๆของเด็ก การเคลื่อนไหวร่างกายที่น้อยลง ภาวะความเครียด และผลกระทบต่างๆที่อาจตามมา ทางโรงเรียนบ้านลานแหลมสรนุวัตรราษฎร์อุทิศ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องสุขภาพของเด็ก จึงอยากเชิญชวนเด็กๆ ให้มาขยับร่างกายผ่อนคลายความเครียดด้วยกันค่ะ
มาออกกำลังกายยืดเหยียดกันเถอะ
มา
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
อ้าว ตื่นหน่อยตื่นหน่อยตื่นหน่อย ใช
ง
่
ออกกำลังกายตบตัวเองหน่อยไหมเอ้าหนึ่งสองสามพร้อมไป
รอบนึง บิด บิด โอ้ มา รอบสุดท้ายคอมาอึ๊บ
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแรง
อ้าว อ้าวหนึ่งสองสามสี่
ออกกำลังกายส่วนคอหน่อยไหมเอ้าหนึ่งสองสามพร้อมไป
หนึ่งสองสามสี่ ก้มเงยก้ม เงยข้างข้างก้มเงยข้างข้างก้มเงยข้างเที่ยวหนึ่งก้มเงยข้างข้างขยับมา ใช่ อ้าวฮึบหนึ่ง สอง สามต่อไปเราจะเริ่มที่ไหล่ เลขแปด
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแรง
ใช่ หมุนไหล่หน่อยเขียนเลขแปดหน่อยเขียนเลขแปดเลขแปดเลขแปด
ออกกำลังกายส่วนไหลหน่อยไหมเอ้าหนึ่งสองสามพร้อมไป
ไม่ใช่เลขแปดไทยนะเลขแปดอันนั้นแอโรบิก มาสี่ สาม สองอ้าว สองมือ อกอกอกเหยียด
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
เหยียดแขนให้สุดยืดอกให้สุด ยืด ยืด
ง
ยืด
ออกกำลังกายส่วนอกหน่อยไหมเอ้าหนึ่งสองสามพร้อมไป
ยืด ยืด บิดไปด้านข้างยืด ยืด ยืด ยืดสี่เที่ยวมาอึ๊บอึ๊บ ว่าใช่ อ้าวยังไงอึ๊บ ใช่ สี่ครั้งเอาสี่ สาม สอง ต่อไปเราหลังนะ หลัง
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
ว้าวเอาไหม
ง
มือ
ออกกำลังกายส่วนหลังหน่อยไหมเอ้าหนึ่งสองสามพร้อมไป
มือไขว้ จับ เหยียด ยก ลงแล้วลงเอ้าดึง ใช่ สี่เที่ยวเอ้าสี่ สาม สอง งอตัวด้านข้าง งอ
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
งอ งอเหยียดแขนให้สุด งอตัวให้มากนิดนึงมา
ง
สี่
ออกกำลังกายลองตัวหน่อยไหมเอ้าหนึ่งสองสามพร้อมไป
สาม สอง เท้าด้วยเท้าด้วยไขว้นั่นละโอเค อ้าวก้าวไขว้ขึ้นอึ๊บเหยียด โอเค มา ฮึบ ฮึบ ใจเย็นใจเย็นว่าอึ๊บตี ตี ตีต่อไปเราจะสะโพกนะครับเหมือนวิ่งจำได้ไหม เก้าอ่า
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
เก้า เก้า เก้าสี่รอบอ้าว
ง ออกกำลังกายสะโพกหน่อยไหมเอ้าหนึ่งสองสามพร้อมไป
เก้า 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 สะโพก ดึง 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 สี่ครั้งเอาสี่ สาม สองครั้งเดียวเท้า วางก้ม วางแล้วก้มใช่
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
เหยียดยืดให้มากเหยียดยืดให้มาก อีกนิดนึงอ่าอึ๊บขึ้น
ง ออกกำลังกายส่วนขาหน่อยไหมเอ้าหนึ่งสองสามพร้อมไป
ขึ้น ขึ้น เท้าเท้าเท้า มา สี่สามสองเริ่มอ่ะ ใช่ สี่รอบอ้าวสี่ สาม สอง น่องน่อง
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแรง
มา อ้าวอึ๊บ ในหน้าในหน้า
ออกกำลังกายส่วนน่องหน่อยไหมเอ้าหนึ่งสองสามพร้อมไป
ใช่ เท้าอึ๊บ กลับหนึ่งสองสามแล้วกลับ หนึ่งสองสามแล้วกลับ หนึ่งสองสามแล้วกลับเท้า โห โห
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
โห ใช่ ขยิงกระดกเท้าด้วย ข้างหนึ่งขยิงข้างหนึ่งกระดก
ง
มา
ออกกำลังกายส่วนเท้าหน่อยไหมเอ้าหนึ่งสองสามพร้อมไป
ว่า สี่ สาม สองด้านข้าง ค้าง หนึ่งสองค้าง หนึ่งสองค้าง หนึ่งสองค้างหนึ่งสองค้างหนึ่งสองค้าง หนึ่งสองค้างไปนิดนึงงอมาด้านซ้ายหน่อย
ขึ้น
เหยียดยืดขึ้น งอกลับ เหยียดยืด แขนลงหมุนไหล่ อ่าเรียบร้อยแล้วเราไปโรงเรียนกันเถอะ ไป
ไปโรงเรียนกันค่ะ
ในช่วงที่เด็กๆต้องมีการปรับตัวโดยการเรียนอยู่ที่บ้าน เด็กๆก็อย่าลืมหาวิธีการผ่อนคลายความเครียดให้กับตนเองนะคะ เช่นการออกกำลังกายเบาๆ หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ จะช่วยทำให้เด็กๆรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขกับการเรียนมากขึ้นค่ะ